สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ แต่ว่าการแจกในวันนี้จะเป็นการแจกแบบโค้ดอั่งเปา ซึ่งโค้ดอั่งเปาหรือแอปที่แจกโค้ดอั่งเปาคือแอปนี้นะคะ X World ไม่แน่ใจ อันนี้ออกตัวก่อนเลยว่านุ่นไม่แน่ใจว่านุ่นได้เอาแอปนี้มาแนะนำในช่องนี้ไหม แต่ว่าแอปเนี้ยเป็นของค่ายเดียวกันกับ Go Daily Thai Daily Tap Coin นะ เป็นของค่ายเดียวกัน เขาจ่ายจริง ใครอยากได้โค้ดอั่งเปาฟรีก็สามารถไปดาวน์โหลดแอปได้ ลิงก์การสมัครของแอปลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ วิธีการสมัครของแอปก็ไม่ได้ยากนะ เพียงแค่เรากดติดตั้งแอป กดล็อกอิน ซึ่งการล็อกอินก็ Facebook Google แล้วก็ Twitter มั้งเหมือนอีกอันหนึ่งถ้าเราจะไม่ผิดก็เลือกเอาสักอันหนึ่งนะคะ พอเราเอ่อล็อกอินเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะให้เราอนุญาตการใช้แอป แล้วก็กดอนุญาตไป หลังจากนั้นเขาจะมีวิธีการให้เราเล่นเกม การเล่นเกมของแอปนี้แรกเริ่มก็คือการที่เราผสมตัว พอเราผสมตัวเสร็จเขาก็จะขึ้นหน้าประมาณแบบนี้ให้นี่นะคะ คือถ้าใครเล่นไม่เป็น อันนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีมือชี้บอก เขาจะมีวิธีการบอกว่า เฮ้ย คุณจะต้องเล่นยังไงนะ อันนี้ก็ลองเล่นตามที่เขาขึ้นไว้ให้ได้ ส่วนอย่างที่บอกค่ะว่าอันนี้คือหน้าตาของแอปมันจะเป็นแบบนี้ นี่ แอปนี้อารมณ์เหมือนแท็บคอยก็คือการที่เราเข้าแอปเสร็จแล้วเราก็มาดาวน์โหลดแอปต่างๆ พวกเล่น อ่า พวกนี้มาเล่น ซึ่งคะแนนที่เราได้เขาจะให้มาตรงนี้เป็นเหรียญสีฟ้าตรงนี้ค่ะ นี่เหรียญนี้ แอปนี้เขาจะทำการจ่ายผ่าน True Money Wallet ก็ได้หรือธนาคารก็ได้ ใครที่อยากหาเงินเข้าธนาคารก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ หรือใครที่อยากหาเงินเข้า Wallet แล้วก็อยากได้โค้ดอั่งเปาก็ดูคลิปนี้ให้จบเหมือนกัน หน้าตาของแอปไม่ยากไม่เยอะ อ่ะ นี่ตามนี้ ส่วนที่เมื่อกี้เมื่อกี้ที่นุชกดรับตรงนี้ค่ะ นั่นก็คือว่าการที่เราผสมตัว การที่เราเอาตัวตัว monster ผสมกันแล้วเราก็ให้ monster ทำงานให้เราขุดขุดเหรียญให้เราไปเรื่อยๆ พอแบบได้เวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็มากดรับผลผลิตนี่ตามนี้ เนี่ยค่ะ ส่วนการถอนเงิน การถอนเงินของแอปจะอยู่ตรงนี้ที่เขาเขียนว่ากระเป๋าสตางค์ในการถอนเงินของแอป เอ่อ เขาจะให้เราทำการขายเหรียญก่อน อย่างที่บอกค่ะว่าในการถอนใช่ไหม เอ่อ ในการหาเหรียญใช่ไหม เราจะต้องหาเหรียญแบบเหรียญคริปโตหรือพวกเหรียญสกุลเงินต่างๆ แล้วเราก็ทำการกดขาย แล้วเราก็ค่อยมากดถอนเงินเข้าธนาคาร หรือว่ากดถอนเงินเข้า True Money Wallet เอาเป็นว่า เล่นไปก่อนนะ เล่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวนุชจะมาสอนวิธีการขายเหรียญแล้วก็จะมาสอนการถอนเงินให้นะคะ ยังไงก็ลองเล่นสะสมยอดไปก่อน ในการถอนเงินของแอปนี้จะรู้สึกว่าจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ อ่าหนึ่งร้อยนะคะอ่ะประมาณนี้ ส่วนใครที่เป็นสายแนะนำอยากจะแนะนำเพื่อน อ่ะเมนูเชิญตรงนี้ อืม นี่เมนูเชิญตรงนี้ เราสามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ นี่ตรงนี้ ในหน้านี้ก็ได้ นี่นี่ในหน้านี้ก็ได้ การเชิญตรงนี้ก็ได้ นี่เชิญตรงนี้ก็ได้ นี่ กดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนนะคะ ประมาณนี้เนาะเอาอย่างอื่นก็เอ่อ หลักๆเลยเอาง่ายๆหลักๆเลยก็เหมือนแท็บคอยอย่างที่บอกค่ะว่ามันเหมือนแท็บคอยก็คือ การเล่นการเล่นแล้วก็สะสม เหรียญที่เป็นสีฟ้าตรงนี้แล้วก็เอาเหรียญสีฟ้าไปขายไปเปลี่ยนเป็น อ่า ยู เอส ดี ที แล้วก็แลก ยู เอส ดี ที ไปเป็นเงินบาทแล้วก็กดถอนเงินแค่นี้เองนะคะอ่ะส่วนการแจกโค้ดอั่งเปาของ X-World จะอยู่ตรงนี้ เมนูสามขีด ที่เขาเขียนว่าโค้ดอั่งเปา นี่ โค้ดอั่งเปาของ X-World เขาจะให้มาเป็นเหรียญสีฟ้าเหรียญ B อ่าเหรียญเหรียญของเหรียญเนี้ยรู้ซี่จำชื่อเหรียญเขาไม่ได้ นะคะแล้วเราค่อยเอาไปเปลี่ยนเอานะ อ่ะโค้ดอั่งเปาวิธีการใส่โค้ดอั่งเปาจะอยู่ตรงนี้ โค้ดอั่งเปาของ X-World ที่เอามาแจกในวันนี้คือ สอง หก ห้า B B T แปด สอง หก ห้า B B T แปด เสร็จแล้วกดที่คำว่าแลกโค้ดอั่งเปาทันที เนี่ยค่ะ เขาจะขึ้นว่าเราจะได้รับเหรียญ บี ยู ไอ แอล ดี เท่าไหร่ นี่นะ อ่ะอันนี้คือได้แล้วนะคะ นี่นี่นี่ นี่ไปดูการแจ้งเตือน อืม อืม สิดูสิ มันครั้งมันก็นะ มันก็เกินไป มันก็เบื่อเกินไป อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนเมนูต่างๆ เราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นี่อ่ะ เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้แป๊บหนึ่ง อืม อืม ไม่ได้ก็ อ่ะ ไม่ต้องดูละกัน คือที่ขึ้นเมื่อกี้มันจะเป็นการโปรโมชั่นที่ว่าเราเอ่อเติมเงินซื้อไอเทมครั้งแรกเขาจะมีโปรโมชั่นส่วนลดหรือมีกิจกรรมต่างๆ ก็ ไม่แนะนำนะคะ อันนี้นุชบอกเลยว่าให้เล่นฟรีดีกว่านะ ส่วนเมนูอื่นๆเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ใครที่ ยังงงเกี่ยวกับแอปนี้อยู่ก็ง่ายๆเลยค่ะ คิดง่ายๆ อย่างที่นุชบอกไปเมื่อตอนประมาณกลางๆคลิปอะค่ะว่า แอปเนี้ยมันเหมือนแท็บคอย เราเพียงแค่ เรากด ดาวน์โหลดแอปมา แล้วก็กดเล่นเกม แล้วก็สะสมเหรียญ เป็นเหรียญ บี แอล อ่า บี ยู ไอ แอล ดี แล้วก็ สะสมให้ได้เยอะๆ แล้วก็แลกเปลี่ยน บี ยู แอล ไอ ดี ไปเป็น ยู เอส ดี ที แล้วก็กดขาย แล้วก็กดถอนเงิน ส่วนการแลกเปลี่ยนการขายหรือว่าการถอน เดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวหนูจะมาทำให้ดูว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้เงินเข้าธนาคารหรือได้เงินเข้า True Money Wallet ก่อนอื่นใดๆ ใครยังไม่มีสามารถกดดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ เมนูอื่นๆศึกษาเพิ่มเติมได้นะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการมา แนะนำแอปใหม่แล้วก็การมาแจกโค้ดแอปใหม่ ใครที่สนใจใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ